ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ได้สร้างบรรยากาศการลงทุนและความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ค่อนข้างมาก ทั้งความเชื่อมั่นผู้บริโภค ความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม และความเชื่อมั่นภาคธุรกิจ สะท้อนความมั่นใจต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังได้เป็นอย่างดี แม้ล่าสุดจะมีการปรับลดแนวโน้มการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของไทยลงอย่างต่อเนื่อง จากความผันผวนในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ถือว่ายังมีมุมมองเชิงบวกเพิ่มสูงขึ้นในปีถัดไป
ครับขณะนี้เนี่ยมันมีเรื่องของภาครัฐนะฮะซึ่งพร้อมที่จะ ใช้จ่ายนะครับมันไปติดขัดในช่วงที่ผ่านมาขณะนี้ มันมีอะไรที่ผลักดันออกไปได้เยอะนะครับปีหน้าแทนที่จะช้าไปสองไตรมาสก็กลับมาสู่ปกติพวกนี้มันดึงให้กลับมาเร็ว อีกประการหนึ่งก็คือว่าความเชื่อมั่นของทั้งผู้บริโภคผู้ลงทุนนะครับความเชื่อมั่นมาเนี่ยการใช้จ่ายก็ตามมาได้เร็วนะครับมีความชัดเจนของนโยบายนะครับมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมนะฮะก็ก็จะช่วยให้กลับมาเยอะแล้วก็ อย่างเรื่องของ บี โอ ไอ เนี่ยที่ค้างอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ความเชื่อมั่นเหล่านี้ได้สะท้อนกลับมาจากแรงซื้อกลับทั้งในตลาดหุ้นและตลาดเงินของไทย จะเห็นได้จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนี และการแข็งค่าของค่าเงินบาท พร้อมแรงสลับซื้อขายวนไปในตลาดตราสารหนี้และตลาดหุ้น
ตัวเลขของเศรษฐกิจอาจจะยังมีไม่มาก เพราะฉะนั้นวิธีวัดง่ายๆ ก็คือหนึ่งเนี่ยทิศทางของความเชื่อมั่นของนักลงทุนเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะเห็นตลาดหลักทรัพย์ ของไทยเนี่ยนะฮะ เซ็ต Index ก็จะมีการเพิ่มขึ้นถ้าเราดูเรื่องของสถานการณ์ของค่าเงินบาท ก็จะเห็นว่าค่าเงินบาทเองเนี่ยมีภาพของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่มีเสถียรภาพ ก็คืออยู่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับบวกลบโดยประมาณ ผมจะบอกว่าสังเกตว่าจากสถานการณ์ สอง ตัวนี้เนี่ยถ้าชาวต่างชาตินะครับหรือนักธุรกิจเนี่ยขาดความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับตัวหุ้นเนี่ยจะมีทิศทางของขาลง และก็ค่าเงินจะต้องออก
แม้ล่าสุดอาจมีปัญหาการลดอันดับการค้ามนุษย์ของไทยมาที่ระดับ Tier สาม หรือการประกาศมาตรการคว่ำบาตรด้านการค้าระหว่าง อี ยู กับไทย ในมุมมองหนึ่งอาจมีผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการส่งออกของประเทศ ที่กระทรวงพาณิชย์ได้มีการหันเป้าการส่งออกเหลือไม่ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ได้ปรับลดลงเหลือไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยยังเชื่อว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยน้อย
หนึ่งหมื่นสองพัน บริษัท ครอบคลุมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีอยู่ทั้งหมดทั่วโลก ถ้านับตาม Market Cap นะครับ ก็ถือว่าครอบคลุม ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะซื้อ ก็ผมคิดว่าก็คงจะกระทบในเรื่องของการส่งออกนะฮะเพราะว่า ตอนนี้การส่งออกที่ไป อี ยู ก็ประมาณสักเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากประเทศไทย ซึ่งความน่าเป็นห่วงก็คือในแง่ จี เอส พี ซึ่งเราทราบกันดีว่า สิทธิประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยจะเหลือเป็นศูนย์เลยนะ
แต่อย่างไรก็ตามความเชื่อมั่นที่กลับคืนมา เท่ากับการคืนความคึกคักสดใสให้กับตลาดหุ้นไทย ที่ตลาดหลักทรัพย์ยังเชื่อมั่นว่า ภาพการลงทุนในครึ่งปีหลัง ยังอยู่ในท่ามกลางความหวังที่สดใส และปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นได้
จากการที่คณะทำงานต่างๆนะคะที่ทางคสช.ได้ดำเนินการเนี่ยก็ทำให้เกิดความชัดเจน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ บริษัทจดทะเบียนก็ลงทุนนะคะ ตัวผู้บริโภคเองก็มีกำลังซื้อนะคะ มันจึงทำให้ในเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยจากวันนี้ไปจนถึง สิบสอง เดือนข้างหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเทียบว่าไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ แล้วก็ครึ่งปีหน้า ถ้าเราครึ่งปีหน้าเราเทียบกับครึ่งปีปีนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะพบว่าน่าจะเจริญเติบโตดี